สวัสดีค่ะ นางสาวฌาลีฎา สุขเกษมนะคะ ก็ในวิดีโอนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงในวิชา Model Based นะคะ ในหัวข้อเรื่องในการทำอ่า Heat Integration นะคะ โดยใช้โปรแกรม Aspen ก็คือใช้อ่า Energy Analysis นะคะ ก็ในตัวอย่างวิดีโอนี้นะคะ เราจะยกมาในตัวอย่างของ Exam ที่ หนึ่ง ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตาราง table ค่ะของ Exam ที่ หนึ่ง ก็จะเห็นได้ว่าจะมีสาย hot นะคะทั้งหมด สาม สาย อันนี้แล้วก็มีสาย cold ทั้งหมด สอง สาย แล้วก็ให้ค่า delta T min เนี่ยค่ะมาอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นในส่วนของ supply temp ก็คือจะเป็น inlet temp แล้วก็ target temp ก็จะเป็นในส่วนของ temp ขาออกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม ซี พี ค่ะ อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าในส่วนของโปรแกรมนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม จะเป็น Aspen Analysis นะคะ Aspen Energy Analysis ก็คือเดี๋ยวเราจะทำการกดไปที่ Heat Integration Manager นะคะ แล้วกดไปที่ เอช ไอ Project แล้วกด Add ค่ะ เดี๋ยวรอโปรแกรมขึ้นมาสักครู่หนึ่งนะคะ โอเค นี่โปรแกรมขึ้นมาแล้ว ขออนุญาตเปลี่ยนชื่ออันนี้นะคะ ให้เป็น อ่า exam หนึ่ง อ่ะ อันนี้นะคะก็จะใส่ค่า data ที่เราได้มา อย่างที่เราบอกไปว่าจะมี hot สาม แล้วก็ cold สอง นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตใส่เป็น h หนึ่ง h สอง อ่ะ h สาม c หนึ่ง แล้วก็ c สอง นะคะ โอเค แล้วก็ inlet temp ก็ตามค่าที่เราได้มาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ inlet temp เดี๋ยวขออนุญาตซูม โอเค อันนี้ก็จะเป็น อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น inlet temp นะคะ ก็ของ เอช หนึ่ง เนี่ยก็จะเข้าไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ แล้วก็ออกไปที่ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็นำไปใส่ค่า โอเค หนึ่งห้าเก้า แล้วก็อันนี้ก็ออกเป็น เจ็ดสิบเจ็ด โอเค แล้วก็ของ เอช สอง นะคะ สองหกเจ็ด แล้วก็ออกที่ แปดสิบ ค่ะ อ่ะ อันนี้เป็น สองหกเจ็ด แล้วก็ที่ แปดสิบ เนาะ อ่ะ เอช สาม ก็จะเป็น สามสี่สาม แล้วก็ออกที่ เก้าสิบ ค่ะ สามสี่สาม แล้วก็ เก้าสิบ สี่สาม โอเค แล้วก็ เก้าสิบ อ่ะ Aspen เราก็จะคำนวณมานะคะว่า อันนี้ก็จะเป็นสาย hot เนาะ ก็จะเป็นสีแดงอันนี้ เขาจะคำนวณจาก อ่า temp ตรงนี้ที่เราใส่ค่าไป ส่วนของโคหนึ่ง อ่ะ โคหนึ่ง ก็จะเข้า ยี่สิบหก นะคะ แล้วออกที่ หนึ่งสองเจ็ด เข้า สองหก ออก หนึ่งสองเจ็ด องศาเซลเซียส โอเค แล้วก็ หนึ่งสองเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อ่า แล้วก็ไปดูที่ ซี สอง ก็เข้าที่ หนึ่งหนึ่งแปด นะคะ แล้วก็ออกที่ สองหกห้า อ่า หนึ่งหนึ่งแปด ค่ะ แล้วก็ออกไปที่ สองหกห้า เนาะ โอเค อ่า อันนี้นะคะ เขาก็จะคำนวณมาให้เราว่าอันนี้เป็นสายของสายโคเนาะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินอันนี้ อุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ชี้ข้างบน แล้วก็เราจะมาใส่ค่าในส่วนของ เอ็ม ซี พี นะคะ อันนี้จะเป็นหน่วยกิโลจูลต่อองศาเซลเซียส แล้วก็เป็นชั่วโมงนะคะ แต่ว่า อ่า ของค่าที่เราได้มาเนี่ยค่ะ มันจะเป็นกิโลวัตต์ต่อองศาเซลเซียสนะคะ เราก็เลยจะแปลงวัตต์เป็นจูล per sec เนาะ ข้างล่างมันเป็น sec เนี่ย เรา เราจะทำให้มันเป็นชั่วโมง แล้วก็คือจะคูณ สามพันหกร้อย อ่ะ แล้วก็จะได้เป็นในส่วนของ เอช หนึ่ง เนี่ย จาก ยี่สิบสองจุดแปดห้า เนาะ มันก็จะเป็น นี่นะคะ ยี่สิบสองจุดแปดห้า พอเราแปลงเป็นกิโลจูลต่อองศาเซลเซียส แล้วก็ hour เนี่ย เราจะคูณ สามพันหกร้อย ลงไป ก็ได้ค่าอยู่ที่ แปดสองสองหกศูนย์ นะคะ แล้วก็นำอันนี้ไปใส่ อ่ะ แปดสองสองหกศูนย์ เนาะ ต่อมาก็จะเป็นของ เอช สอง อ่ะ ของ เอช สอง สองจุดศูนย์สี่ นะคะ แล้วก็เปลี่ยนนี้ เจ็ดสามสี่สี่ ค่ะ แล้วเราก็ไปใส่ เจ็ดสามสี่สี่ เนาะ แล้วก็ของ เอช สาม ของ เอช สาม ก็จะเป็น ห้าจุดสามแปด ค่ะ ห้าจุดสามแปด สามหก ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสามหกแปด ค่ะ แล้วก็ อ่ะ ของ ซี หนึ่ง นะคะ เก้าจุดสามสาม แล้วก็นำไปคูณ โอเค เก้าจุดสามสาม นะคะ อ่ะ อันนี้จะได้เป็น สามสามห้าแปดแปด ค่ะ โอเค แล้วเราก็มาดูในส่วนของ ซี สอง นะคะ ก็เป็น สิบเก้าจุดหกหนึ่ง เนาะ อันนี้นะคะ สิบเก้าจุดหกหนึ่ง แล้วคูณสามหก ก็ได้เป็น เจ็ดศูนย์ห้าเก้าหก ค่ะ อ่า แล้วก็นำค่ามาใส่นะคะ เจ็ดศูนย์ห้าเก้าหก โอเค พอเราใส่ค่า เอ็ม ซี พี เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะคำนวณในส่วนของ enthalpy มาให้นะคะ โอเค ต่อไปเราก็จะนำไปใส่ในส่วนของ utility steam นะคะ เราจะทำให้จากตรง hot กับ cold เนี่ยค่ะ สีแดงเนี่ยเนาะ เราจะทำให้มันกลายเป็นสีเขียวเนาะ จะใส่ อ่ะ cold utility ไปก่อน ก็จะเป็น อ่ะ cooling water เนาะ โอเค นี่ก็จะเป็นสีน้ำเงิน เป็นส่วนของ cold utility อันนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่ะ สีเขียวแล้ว มันก็คือจะขึ้น sufficient นะคะ แล้วก็สีแดงเดี๋ยวเราลองใส่เป็น อ่ะ เอช พี steam อ่ะ เอช พี steam ก็ขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราลองลดลองเป็น อ่ะ low pressure steam อันนี้ไม่ได้เนาะ เพราะเป็นสีแดง อ่ะ เดี๋ยวลองลองเป็น medium pressure steam โอเค ไม่ได้ แสดงว่าที่เราลองเป็นอันแรกเนี่ย เป็น hot pressure steam ได้แล้วเนาะ โอเค มันก็ขึ้นเป็นสีเขียวทั้งสองค่านะคะ อ่ะ ต่อไปเราก็จะไปใส่ในส่วนของค่าของ economic นะคะ ก็คือเราจะไปเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ตรง อาร์ โอ อาร์ ที่เป็น rate of return เนี่ย มันคือจะเป็นเปอร์เซ็นต์ในส่วนของ อ่ะ อัตราการคืนเงินกลับเนาะ เราเดี๋ยวเราอันนี้จะใส่เป็น สิบห้า แล้วก็ให้ อ่า เราจะทำสร้างแผนเนี่ยอยู่ ห้า ปีเนาะ เดี๋ยวเราใส่ ห้า ปี แล้วก็ อ่า อันนี้จะประมาณอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ชั่วโมงในการ operate เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปดู Delta T min โจทย์ก็ให้มาอยู่ที่ ยี่สิบ เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนค่าตรงนั้นเนาะ อ่า ยี่สิบ โอเค อ่ะ พอมาถึงตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมาบอกในส่วนของค่าของ Q hot min ก็คือ Q H min กับ เอ่อ คิว ซี min นะคะ ค่าเราจะดูตรงนี้หรือว่าจะมาดูจากกราฟก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิด อันนี้ก็จะเป็นกราฟในส่วนของกราฟ composite curve นะคะ ถ้าเราต้องการจะชิดกันเนี่ยเราก็จะมากดตรงนี้ แล้วกดตรง shift composite curve เนาะ อันนี้ก็จะได้ค่ามาตรงที่มันชิดกัน แล้วเขาก็จะบอกในส่วนของ อ่า จุด pinch ของเราว่ามันอยู่ที่จุดเท่าไหร่นะคะ หรือว่าเราจะดูตรงแก้ composite curve ตรงนี้ก็ได้ ก็คือตรง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยค่ะ ก็คือตรง enthalpy เท่ากับศูนย์เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของ อ่า จุดที่ pinch กันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะบอกในส่วนของ อ่า Q hot min คิว ซี min เหมือนกัน หรือว่าเราจะดูเป็น อ่า แกน composite curve อันนี้ก็ได้ ก็คือตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนในของ pocket เนาะ ก็คือตรงที่ process แรกกับ process อันนี้ก็เหมือนกัน pocket อ่า หรือว่ามันจะดูตรงส่วนของ utility curve ตรงนี้ก็ได้ นี่จะเป็นส่วนของ utility แล้วก็นี่จะเป็น อ่า pocket ค่ะ เราย้อนกลับไปดู โอเค อ่ะ ตรงนี้มันขึ้นว่า ตรง hot มันไม่พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเพิ่มตรง hot อ่ะ อันนี้ให้เป็นไฟ heat โอเค ตรงถ้าเป็นไฟ heat นะคะ มันจะขึ้นเป็นสีเขียวเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปทำในส่วนของการดีไซน์นะคะ ที่มันจุดแลกเปลี่ยนกัน อันนี้ก็สามารถกดตรง recommend design ได้นะคะ อ่า เราลองกดไปให้เป็นขึ้นดีไซน์ตัวอย่างมาสักสิบอัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำการดีไซน์เองด้วยนะคะ หรือว่าเราจะใช้จากอันนี้มาประยุกต์ใช้ก็ได้ อันนี้ที่เขาดีไซน์มาให้เนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะลองทำ อ่า การดีไซน์เองนะคะ จาก process ที่เราได้มาเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าอันนี้จะมีสาย hot ทั้งหมด สาม สายนะคะ แล้วก็มีสายโคสองสาย แล้วก็จะมีในส่วนของ อ่า ค่า utility ที่เราใส่ไปอันนี้เนาะ ที่เราใส่เป็นไฟ heat กับ อ่า cooling water ไป เราก็จะมาทำในส่วนของ อ่า show print line ก่อน อันนี้ก็จะเป็นตัว print line ของเรานะคะ แล้วเราทำทาง อ่า ฝั่งซ้ายก่อนที่เป็น our print เนาะ เราจะ อ่า ยกตัวอย่างที่อาจารย์ทำไว้ให้นะคะอันนี้ อ่า จากอันใกล้ที่สุดก็จะเป็นอันที่ใกล้ในส่วนของ print line นะคะ เราก็จะมาดู ก็จะเป็น อ่า ในการทำ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตรงนี้นะคะ โอเคนะเราทำการแยกตรงโหนดตรงนี้ก่อนนะคะ ก็คือเราจะทำการแยกโดยใช้ split อันนี้เนาะ เขาจะแยกตรงของฝั่งสาย ซี สอง ฝั่งนี้นะคะ ก็คือเราจะใช้ split อันนี้กดตรงคลิกขวานะคะ แล้วก็ลากมาตรง ซี สอง ก็คือจะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วกดคลิกซ้ายเป็นหนึ่งทีคลิกปกติ อ่ะ แล้วก็เขาจะให้เราใส่ค่าตรงนี้เนาะ ที่ทำการแยกโหนดว่าอะไรไปด้านไหนกี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วก็ดู สามจุดห้าเจ็ด นะคะ จากทั้งหมด สิบเก้าจุดหกหนึ่ง ที่แยกเป็น ซี พี เนาะ อันนี้ก็แยกเป็น อ่ะ สามจุดห้าเจ็ด นะคะ จากทั้งหมด สิบเก้าจุดหกหนึ่ง โอเค มันก็จะอยู่ค่าที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง ค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำการอันนี้ไป อ่า ใส่ค่าเนาะ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง อีกด้านมันก็จะคำนวณให้เราอัตโนมัตินะคะ นี่เราก็ใส่ค่าไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็จะนำค่า อ่า นำมาใส่ต่อ ที่มันใกล้สุดก็จะเป็น อ่า ของ hot สามนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กับของ ซี สอง ที่อยู่ด้านล่างอันนี้ เดี๋ยวเราจะทำการ จะได้ดูได้ง่ายๆนะคะ อันนี้ อันนี้ก็คลิกขวาเหมือนกันนะคะ heat ตรง add heat exchanger เราก็ลากมานะคะ อ่าเดี๋ยวเราก็จะทำการกรอกค่านะคะ อ่ะ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ที่มันออกไปเนาะ แล้วก็ อ่าเดี๋ยวเราใส่ค่านี้ก่อน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า อันนี้ก็สามารถทายได้นะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นของสายโคเนาะ มันก็จะเข้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อันนี้ แต่เราใส่ค่าไปก่อน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แล้วก็ออกที่ สองหกห้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า โอเค อันนี้มันก็คำนวณค่าได้ เราใส่แค่อันนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปเราก็จะนำ อ่า เดี๋ยว อ่ะ อันนี้ ของ hot สอง มาต่อกับ ซี สอง เหมือนกัน อ่า เราใส่ค่าก่อนนะคะ ออกที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เหมือนกัน แล้วก็นี้ก็ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็อันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ค่ะ อันนี้เขาคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ต่อไปแล้วก็อ่ะฝั่งซ้ายเราใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะมาใส่ตรงฝั่งขวา อ่า เราจะเริ่มจากการใส่ split นะคะ ทางตรง hot หนึ่งอันนี้ โอเค เดี๋ยวนี้ก่อนนะคะ ใส่ split ก็คือจะเป็นตัวนี้เนาะ อันนี้เราใส่ผิด อ่า split ก็เป็นตัวนี้ โอเค แล้วเราก็จะดูตรงที่แยกนะคะ แยกไปตรงทางด้านบนเนี่ยค่ะ สิบเก้าจุดหกหนึ่ง นะคะ จากทั้งหมด ยี่สิบสองจุดแปดห้า อ่ะ สิบเก้าจุดหกหนึ่ง ยี่สิบสองจุดแปดห้า มันก็จะไปทางด้านบนนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดแปดห้าแปด เนาะ อันนี้เราใส่ค่า ศูนย์จุดแปดห้าแปด โอเค ข้างล่างจะคำนวณมาให้เนาะ แล้วเราก็นำอันนี้มาใส่ อ่า เอช หนึ่ง นะคะ แล้วคู่กับ ซี สอง อันนี้ คู่นะคะ นี้ใส่ผิดนิดนึง เอช หนึ่ง ทางด้านบนอันนี้นะคะ ที่มันอยู่ตรงสปิด เชื่อมกับ ซี สอง โอเค แล้วเราก็กลับไปดูค่า เอช หนึ่ง ตรงนี้มันทายได้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โอเค แล้วก็กดทาย แล้วก็ข้างล่างที่มันเชื่อม มันก็ทายได้ หนึ่งร้อยสิบแปด ตรงฝั่งขวานี้ โอเค แล้วก็ออกไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เนาะ โอเค เดี๋ยวจะขึ้นสีเขียวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำสายต่อไป อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอช สอง ที่เชื่อมกับ ซี หนึ่ง นะคะ เอช สอง เชื่อมกับ ซี หนึ่ง อันนี้ แต่เราก็จะย้อนไปดูค่านะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ มันจะเข้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เนาะ แล้วออกไปที่ แปดสิบ อันนี้เราสามารถทายได้ ไหน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ที่ แปดสิบ โอเค เราก็ไปย้อนดูที่สายฮอตเนาะ อ่ะ อันนี้ มันจะเข้าอยู่ที่ อ่ะ หนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ดสอง แล้วก็ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ทายได้ เดี๋ยวเราลอง สักครู่นะคะ หนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ดสอง โอเค อ่า มันขึ้นสีแดงนะคะ เดี๋ยวลอง เราลองใหม่ โอเค เดี๋ยวเราทายเป็นฝั่งนี้แทนนะคะ มันก็จะขึ้นสีเขียวแล้วเนาะ ทายตรงยี่สิบหกอันนี้ อ่ะ ต่อไปจะเป็นเส้นของ เอช หนึ่ง นะคะ ที่สปิดมาด้านล่าง แล้วก็เชื่อมกับ ซี หนึ่ง โอเค อันนี้เชื่อม แล้วเราก็มาดูที่ใส่ค่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ทายได้ แล้วก็ออกไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด โอเค อันนี้ทายได้ แล้วก็ออกที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะคะ โอเค แล้วเราก็มาดูทางสายฮอตด้านล่างเนาะ แล้วเราทายทางฝั่งขวาอันนี้ โอเค ว่าจะขึ้นสีเขียวแล้วนะคะ ก็จะ อ่ะ โอเค แคลได้ เดี๋ยวเรามาใส่ค่าเส้นสุดท้ายตรง อ่านี้นะคะ เป็นฮอตหนึ่งกับ ซี หนึ่ง อันนี้นะคะ ฮอตหนึ่งกับ ซี หนึ่ง โอเค เข้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ออก เจ็ดเจ็ด อ่ะ กดฐานแล้วก็ออก เจ็ดเจ็ด นะคะ แล้วก็ข้างล่าง อ่ะ เดี๋ยวเราใส่เป็น ยี่สิบหก นะคะ อันนี้กดท้ายได้ตรง ยี่สิบหก ใส่ค่าไปก่อนนะคะ แล้วก็ออก หนึ่งร้อยสองจุดสี่สาม อันนี้ สี่สาม อ่ะ ให้อันนี้กดท้าย เราจะมาใส่ค่า อ่ะ ตรงนี้นะคะ มาแก้ หนึ่งร้อยสองจุดสี่สาม มันจะออกไปที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ดสอง โอเค เดี๋ยวเราลองใส่ค่าก่อนนะคะ โอเค หนึ่งร้อยเก้า โอเค เดี๋ยวลองแก้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เก้าจุดเจ็ดสอง กดท้ายออกไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด โอเค กลับมาแก้ตัวนี้ สักครู่นะคะ ร้อยสอง โอเค อันนี้เป็นสีเหลือง Temp Cross นะคะ เดี๋ยวขอลองแก้สักครู่หนึ่ง โอเค โอเค อันนี้เขียวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ อ่า มาทำให้ตรงเส้นประเนาะกลายเป็น อ่า เส้นทึบปกติก็คือเดี๋ยวเราจะ อ่า ลาก utility ไปเติมนะคะ อ่ะ นั่นก็จะกลายเป็นเส้นทึบแล้วนะคะ กดถ่าย โอเค เขาก็จะกลายเป็น อ่า เส้นทึบแล้วเนาะ ลาก โอเค อ่ะ เหลืออันนี้อีกอันหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็จะขึ้นเป็นตัวสีเขียวแล้วนะคะ ก็คือ อ่ะ สามารถ อ่ะ ทำได้เนาะ ที่เราดีไซน์ออกไป ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอใน อ่ะ exam ที่หนึ่งเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็กด อ่ะ ไฟล์นะคะ save as เดี๋ยวเราจะ อ่ะ มาตั้งชื่อไฟล์นะคะ เดี๋ยวไปหาโฟลเดอร์เราก่อนเนาะ อันนี้เราจะตั้งชื่ออันนี้เป็น exam หนึ่งนะคะ ให้เป็น อาร์ หนึ่ง โอเค แล้วก็กด save นะคะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ